ใครมีพระเครื่องแบบนี้ ราคาเท่าไหร่ใครรู้บ้าง คอมเมนต์มาทีนะฮะ เพราะผมไม่ทราบจริงๆนะครับผมสำหรับพระเครื่องนะฮะ ผมรู้แต่ธนบัตรเก่าแบงก์เก่าเหรียญเก่าประมาณนั้นนะครับผมสวัสดีครับ ถ้าใครรู้ก็ตอบมาทีนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดีทุกๆคนเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับสำหรับพระเครื่อง ผมก็อาจจะไม่ได้บรรยายนะครับผมถ้าเป็นพระเครื่องก็ผมไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับพระเครื่องผมก็แบบยังไงครับ ผมแค่สะสมเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้ก็เข้ามาแนะนำได้นะฮะเข้ามาสอนเข้ามาบอกได้นะครับ เข้ามาคอมเมนต์อะไรต่อมีอะไรได้นะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ผมก็อาจจะไม่ได้บรรยายนะครับ ผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับ ไปกันเลยครับก็มันจะมีอยู่สององค์ สององค์นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูอันไหนด้านหน้าด้านหลังผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มันเป็นเนื้อผงนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยฮะ มันต้องใช้กล้องส่องพระซูมเอานะครับผมเพราะว่ามันมองไม่เห็นนะฮะ ก็ลักษณะก็ประมาณอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะฮะ ก็อาจจะรีวิวไม่ได้มากนะครับพระเครื่องไม่รู้เรื่องเลยครับผมยอมรับเลยครับอันไหนรู้ก็คือรู้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญกระสาบเหรียญเก่าแบงก์เก่ารุ่นเก่าอะไรเงี้ยยังพอได้หน่อยนะฮะ ใครรู้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงก็คอมเมนต์มาทีนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปได้เลยนะครับผมมันมีอยู่สององค์นะฮะ อาจจะสายสั่นหน่อยนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนด้านหลังก็ประมาณนี้เหมือนกันครับสององค์เหมือนกันเลยฮะ เราไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมจะไม่บรรยายแล้วนะครับเราเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับผมไปกันเลยครับ โอเคนะครับผมท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมหากผมพูดผิดพลาดประการใดตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม ส่วนคลิปไหนที่ไม่ได้พูดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับบางทีเราถ่ายรอบดึกเราก็เกรงใจชาวบ้านเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอให้เข้าใจผมด้วยนะครับ ถ้า ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบก็กดข้ามไปเลยนะครับผมก็ทำได้เท่านี้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับผมสำหรับช่องเล็กๆนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดีทุกคนเลยครับ